ก็วันนี้นะคะ วันจะพามาดูอ่า การขายขวด ในเกาหลีนะคะ การขายขยะรีไซเคิลในเกาหลีก็ อ่า ขวดที่ที่เราจะขายได้ในเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ ก็จริงๆแล้วนะเราจะเอาไปขายที่ อ่าเซเว่น ซียู หรือว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านก็ได้นะคะ แต่ว่าอ่าของวันน่ะ พอดีว่าที่โรงงานน่ะมีเยอะมากเราก็เลยแล้วเราก็จะไม่เอาไปขายแล้ว เพราะว่ามันมีความยุ่งยาก เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไม ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโกดังเก็บขวด เก็บขวดที่เพื่อนๆมากินเหล้ากันที่โรงงานนะคะ ก็ อ่า ไปหา ขวดที่อยู่ตรงโกดังแยกขยะของโรงงานก่อนนะคะ ว่ามีขวดแก้วที่คนเกาหลีเขาดื่มเหล้า แล้วก็เอาไปทิ้งที่นั่นไหมนะคะ เราก็จะเอามาเก็บด้วยกัน ก็ที่เราจะเอาไปขายรอบนี้นะคะ ก็จะไม่เก็บอีกแล้วนะคะ เพราะว่าการขายค่อนข้างยุ่งยาก อย่างเอาไปขายที่มาร์ท อ่าที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ เขาก็รับแค่วันละสามพัน อ่าวันละสามสิบขวด ก็คือประมาณสามพันวอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้น่ะ เราก็ต้องขนไปมันก็หนัก มันก็เลยเสียเวลา เราก็เลยคิดว่าจะไม่เอาไปขายแล้วนะคะ ก็จะพอเก็บล็อตนี้เสร็จก็จะไม่เอาไปขายแล้ว อันนี้จะเป็นโซนขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะแยกอย่างนี้ทิ้งนะคะ มีอ่าพลาสติก โฟม แล้วก็อันนี้เป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระป๋อง จะแยกทิ้งอย่างนี้นะคะ ที่เกาหลี อันนี้ก็เห็นไหมคะ ขวดนี้ขวดเหล้า มีมูลค่าหนึ่งร้อยวอนนะคะ เราก็จะเอาเก็บเอาไปขาย อันนี้เป็นเหล้าที่เกาหลีเขากินกันนะคะ เหล้าบ๊วยเหรอ มีเยอะมาก เดี๋ยวมันดูก่อน ว่ามีกี่ขวด โอเค ที่เห็นในถุงนี้น่ะ พอดีว่าเราทำขวดแตกนะคะ ก็เลยเอาใส่ในถุงนี้ไว้ กลัวมันไปบาดมือลุงเขา นี่ได้มาสามขวดก็สามร้อยวอนแล้วนะคะ ก็ อ่า นี่สามขวด สามขวดก็สามร้อยวอนก็ประมาณ อ่า เก้าบาทบ้านเรานะคะ <laughs> วันว่างๆก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็ อ่า เราจะสามารถเอาไปขายที่นงหยอบ เขาจะเป็นที่รับซื้อเยอะ เขาจะเขาจะรับซื้อเยอะนะคะ จะเป็นอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่รับซื้อเยอะ แล้วก็ แต่เขาจะรับเฉพาะแค่วันจันทร์ช่วงเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น แต่พอดี พอดีพรุ่งนี้เราว่างพอดีนะคะ เราก็เลยจะไป อ่า ขายกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอทำการขนย้ายออกไปข้างนอกก่อนนะคะ จะได้แยกขวดได้อย่างสะดวก โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ ขนขวดมาครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เราจะเริ่มการแยกเพราะว่าเราจะได้เอาออก แล้วก็นับว่าขวดแต่ละ แต่ละราคานะคะ มีกี่ใบนะคะ เวลาเขาคิดเงินเราจะได้ไม่ต้องไปทวนซ้ำอีกนะคะ ก็ถ้าเป็นขวดอย่างขวดตัวนี้นะคะ ขวดคาร์ดเบียร์คาร์ดตัวนี้นะคะ จะราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบวอนนะคะ ก็ตกประมาณ สามบาท ประมาณสามบาทนะคะ ก็ แล้วถ้าเป็นขวดโซจูอันนี้นะคะ ขวดโซจูอันนี้จะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยวอนค่ะ ก็ประมาณ เดี๋ยวนะ <laughs> ตอนนี้งงราคาอยู่ อ่า ใช่ถูกแล้ว หนึ่งร้อยวอนก็ประมาณสองบาทกว่านะคะ แล้วก็ ขวดอันไหนอีก ขวดอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ทรงนี้ค่ะ จะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวอนก็ประมาณสามบาทนะคะ แล้วก็จะมีเมื่อกี้เนาะที่เป็นขวดเล็กอันนี้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยวอนนะคะ นี่หนึ่งร้อยวอน อันนี้หนึ่งร้อยวอน ก็อ่า ขวดเมื่อกี้ที่วัดให้ดูเนาะ อันนั้นก็หนึ่งร้อยวอนเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาทำการแยกกันนะคะ แล้วก็จะนับดูว่าถ้าเราไปขายขวดทั้งหมดนี้ที่เรามี เราจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ โอ้ จริงๆแล้วที่ที่มันที่เราบอกว่าอ่า ขายขวดแล้วมันยุ่งยาก เพราะว่า อันนี้เราจะไม่ เราจะไม่อ่าอะไรนะคะ เราจะไม่แยกแล้ว ที่บอกว่าขายขวดแล้วมันยุ่งยากนะ เพราะว่า อ่า เวลาเราไปซื้อของที่เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา เราก็ต้องเราก็จะมีความเกรงใจเขาใช่ไหมคะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเกรงใจค่ะใจเขาพอเราเอาขวดไปขายอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปซื้อของที่ร้านเขาช่วยช่วยซื้อของที่ร้านเขาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า พอแล้วดีกว่ายุ่งยาก ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเกาหลีถึงไม่ค่อยอยากเก็บขวดไปขายกันนะคะ อย่างที่ ที่ขายขวด ที่ขายขวดที่เป็นโรงรับซื้ออย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนมากเขาก็จะรับซื้อแต่วันธรรมดาใช่ไหมคะ วันธรรมดาเราก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเหมือนนี่ก็เหมือนกัน เหมือนน้องหยกก็เหมือนกัน รับซื้อเฉพาะแค่วันจันทร์ ซึ่งวันจันทร์เป็นวันที่เราทำงาน แล้วพอเราเลิกงานก็หกโมงเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ อืมเอาไปขายไม่ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้น่ะเป็นวันหยุดพักร้อนของเราพอดีนะคะ เราก็เลยว่าจะขนขวดไปขายกัน อันนี้ก็จะเป็นล็อต สุดท้ายที่จะเอาไปขายแล้วนะคะ ก็คือถ้าหมดตอนนี้คือจะขนทิ้งอย่างเดียว ไม่เอาไปขายแล้ว <laughs> เพราะว่าขี้เกียจจัดการ เพราะว่ายุ่งยากมากเลยนะคะ จริงๆนะคิดว่ากลับมารอบนี้นะคะ ว่าจะ เห็นเพื่อนแล้วก็แฟนพากันมากินเหล้าที่โรงงานเยอะ กินโรงงานเหล้าที่โรงงานบ่อย แล้วก็กินทีนึงก็คือเยอะมาก ซื้อมาทีนึงลังสองลังอะไรเงี้ย เพราะคิดไปแล้วว่านี่แหละอาชีพเสริมก็คือเก็บขวดขาย แต่พอขายไปได้สามสี่รอบเราก็รู้สึกว่า โอ้ไม่ขายแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันยุ่งยากมาก มันไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้เลย ถ้าเป็นที่ไทยก็คือแบบขวดอย่างนี้ก็คือขายได้ราคาดีมากๆเลยนะคะ แล้วแบบมีแต่คนรับซื้ออะทุกคน แต่ที่เกาหลีคือไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมถึงจัดการยุ่งยากอะไรแบบนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนี่ค่ะที่ได้เอาขวดไปขายที่นงยอบ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะขายได้ไม่ได้ยังไง ไม่รู้ว่าเขาจะรับซื้อแบบไหนด้วย แล้วก็ต้องลองเสี่ยงดูนะคะทุกคน แต่เราถามแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขารับ รับซื้อแต่รับเฉพาะแค่วันจันทร์ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แยกขวด เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ก็เอาใส่กล่องไว้นะคะ แล้วก็นับไว้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะให้มาดูกันนะคะว่าแต่ละกล่องมีเท่าไหร่ อย่างกล่องนี้นะคะ ก็จะมีขวดร้อยสามสิบวอนสิบขวด ขวดร้อยวอนสิบเก้าขวดก็จะอยู่ที่สามพันสองร้อยวอนนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีขวดร้อยวอนสามสิบสองขวดนะคะ อันนี้ขวดร้อยสามสิบวอนสิบเก้าขวด อันนี้ขวดร้อยสามสิบวอนยี่สิบเจ็ดขวดนะคะ ตรงนั้นก็คือขวดร้อยสามสิบวอนสิบสองขวดนะคะ เราก็คำนวณไปแล้วว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดนี้ถ้าเราขายทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบวอน ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะคะ เรทเงินในช่วงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ทั้งหมดนี้ โอ้ร้อน <laughs> ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ได้กินแค่ครั้งเดียวนะคะ ทุกคนก็กินหลายๆครั้ง แล้วก็เราก็เก็บ ขวดจากของคนเกาหลีมาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ หลังเรา เราจะเอาไปขายพอดีเราก็เลยอยากทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นว่าอยู่เกาหลีก็สามารถขายขยะรีไซเคิลได้นะคะ แต่ว่าขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหน่อยนะคะ แล้วทีนี้อ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะพรุ่งนี้เราจะไปขายแล้วก็จะสามารถเอาเงินไปซื้ออะไรได้บ้างนะคะ แต่ ได้เงินประมาณหมื่นกว่าวอนนี่ก็ซื้อมะละกอได้หนึ่งลูกนะคะมะละกอลูกใหญ่แล้วก็สามารถซื้อไข่ได้เกือบสองแผงเลยนะคะ แผงครึ่งประมาณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวมาติดตามชมพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะไปขายแล้วจะได้อะไรกลับคืนมาบ้างไปกัน <laughs> ใช้ได้ไหม เราต้องโทรหาเบอร์นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
언니도 담아야지.
เจ๊
응, 우리 남자 요거는 요것도요? 아니, 그러니까 요거 요거 뭐 요거.
세 개. 이거는. 그러면 저기 맥주 백두 개.
ก็ไปเอาขวดไปไว้แล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เขียนให้ว่าแบบมีเท่าไหร่ แล้วก็มาคิดเงิน แล้วเขาก็ให้แลกเป็นของที่ในโรงหยอบนี้นะคะ แลกเป็นของไปนะคะ เมื่อกี้ทั้งหมดอะ ได้ทั้งหมดอ่าสองหมื่นสองพันวอนนะคะทุกคน แล้วก็มาดูเอาเป็นพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นของที่เราไปแลกมานะคะ เมื่อกี้ว่าได้อะไรมาบ้าง ก็จะเป็นมาม่านะคะ รามยอนอันนี้อร่อย แล้วก็จะเป็นมะระตะไคร้ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย วอน อันนี้อ่าผักชีหอมนะคะ ผักชีไทย สามพัน วอน แล้วก็อันนี้ถั่วฝักยาว สองพัน วอนค่ะแล้วก็
안녕하세요. 바다입니다.
อ่าเป็นผักบุ้งนะคะผักบุ้ง
그동안 여러분 마이크에서 보고 계신 다름이 아닌
สองพันวอน
여러분 영상을 하나 있거든요.
แล้วก็หมูสับหกพันห้าร้อยวอนค่ะ
자막으로 설명만 하자면 제 목은 하더라고요. 재밌게
อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบิล
많이 양해 부탁드려요. 저는
ทุกคนดูบิลในนี้นะคะ
저의 회사에서요.
ก็
제 소 개는 여기까지만 하겠 습니다.
เห็นไหมคะเขาก็จะ มี
이 영상은 제 가 본 슈
เมื่อกี้นะคะที่เป็นขวดก็จะเป็นขวดโซจู
뭔가 한국 사람이 쌀 다니면서
โซจู หนึ่งร้อยวอนแปดสิบเก้าขวดนะคะแล้วก็
제가 아 는 아저씨는 좋은 거예요. 이런 식으로 글을 달렸더라고요.
อ่า
그래서 이 영상을 자세히 보다 보니 까
เบียร์ที่เป็นขวดใหญ่นะคะแม็กจูก็
오 늘 제가 안 유튜브 채널이 있는 거예요.
ขวดละร้อยสามสิบวอน หนึ่งร้อยสองขวดนะคะทั้งหมดก็ประมาณ
한국어 농 협 에 들어간 다라는 건
สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบวอนนะคะ
들어가서 보 면 돈 이 있는 아주 세 가지가 있는 건
เราก็ไปแลกเอาเป็นของมานะคะ เข้าไปข้างในเขาก็จะให้บอกว่า
충분히 지킨 다면서
อ่าแลกเป็นของมานะ แล้วก็ได้ของพวกนี้มานะคะ ก็จ่ายเพิ่มไป
그 돈을 좀
หกพันเก้าร้อยหกสิบ
습니다.
วอนค่ะ
그렇게 먹었어요.
ก็ นี่คือสิ่งที่ได้จากการขายขวดนะคะ
그러 면 이 영 상을 다시 보 니까 또
แล้วก็ <laughs> จะไม่ไปขายแล้วนะคะ
좋아요.
เพราะว่าเหนื่อยมากทุกคนแบบยุ่งยากมากไม่เหมือนที่ไทยนะคะ
이 다 른 사람 은 제 친구인 데 제가 왜 저기 있 는 거 지? 제가 언 제 어 학원을 다녔지?그 어학원도 저하고
ที่ไทยคือแบบ มีที่รับซื้อเยอะมาก แต่ที่เกาหลีคือแบบหายากมาก
그래 서 이런 말 갑자기 들다 보 니 까 이것 은 북한 아 저씨님 본인 게 아니 라 다름이 아닌 회 사에서 이거
เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่ว่า พอเอาไปขายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบ
집에서 제
เขาจะไม่ให้เป็นเงินสดมา เขาจะให้เป็นแบบให้เรา
결국 북한 여자들이 제일 가 지고 싶어 하는 남자 이렇게 까지 글이 올라 왔더라고요.
เป็นแต้มให้เราไปแลกเอาของมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของการอยู่เกาหลีของพวกเราสองคนนะคะ
댓글도 많 이 달 렸고 조회 수도 보통 직영점이
ก็ประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เอาไปขายใน
닭발에 그리고 솔직 히는
ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่นะคะ ก็
조금 봅니다.
ไม่ขายอีกแล้วค่ะ <laughs> ถ้ามีก็จะเอาไปไว้หน้าบ้าน
이게 찍혔 지?
เอาให้อาจาชีมาเก็บให้คุณลุงมาเก็บไปขายนะคะ
이 영상이 찍힌 곳 이곳에서부터 신도까지는
ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพวกเราจะพาไปทำอะไรในเกาหลีเนาะ บ๊ายบายค่ะ
얘네들을 이걸 암묵하고 직원들이 내보내질 않거든요. 바로 이
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมเราถึงบอกบอกเมื่อกี้ว่า อ่า จะขายขวด จะเอาขวดพลาสติกไปขายแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ ก็เนื่องจากว่าเมื่อตะกี้นะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรก เหมือนที่เราบอกมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราเอาขวดไปขาย และมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยาก ไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องไปติดต่อในโรงหยอบก่อนนะคะ อ่า ที่ที่เราไปขายก็คือหมาที่ชื่อว่านงหยอบนะคะ ทุกคนเป็นเหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไร <coughs> เป็น เป็นหมาด เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ เอาสินค้าของเกษตรกรมาจำหน่ายนะคะ แล้วก็รับซื้อของจากเกษตรกรด้วยนะคะ ก็ อ่าเราไปที่นั่นเสร็จปุ๊บ เข้าไปติดต่อที่อ่าเคาน์เตอร์ บอกเขาว่าเอาขวดมาขายแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็จะถามว่าอ่า ได้เอาขวดมาด้วยไหมแล้วก็บอกว่าเอามา เขาก็จะบอกว่า เดี๋ยวขับรถไปข้างหลังเลยนะ ขนขนของไปข้างหลัง แล้วก็โทรไปหาเบอร์ เบอร์เจ้าหน้าที่ แล้วก็ เราก็กดโทรไปหาเขาใช่ไหมคะ เขาก็จะลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูว่ามีของไหมแล้วก็จะให้เอาเราน่ะขนของลง พอขนขวดลงเสร็จปุ๊บ โชคที่ที่ตามคลิปที่เราแยกขวดอะก็คือโชคดีมากๆที่เราแยกจากบ้านไปแล้วนะคะ ทุกคน เราแยกเป็นประเภทไปแล้วจากจากที่บ้านจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนาะ และทีนี้ พอไปถึงเขาก็จะให้เราน่ะ เอาใส่ในลังแยกตามยี่ห้อ อ่า แยกตามยี่ห้อของของขวด จะมีของคาร์ของคลาฟของคาฟี่โซจูก็จะมีหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ ก็คือจะให้แยกใส่ใน อ่าลังตามแบรนด์ของเขาเลยนะคะ ไม่ให้เอาปนกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะคำนวณว่าขวดมีขวดอ่าหนึ่งร้อยวอนอ่ะกี่ใบ มีขวดหนึ่งร้อยสามสิบวอนกี่ใบนะคะ ก็เมื่อกี้ที่ไปมานะคะ ก็มีขวด โซจูหนึ่งร้อยวอนนะคะแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าใบนะคะ แล้วก็มีขวดเบียร์หนึ่งร้อยสามสิบวอนขวดเบียร์ขวดใหญ่นะคะ อ่า หนึ่งร้อยสองขวดนะคะหนึ่งร้อยสองใบ ก็อันนี้ก็ก็คือไม่ไม่ได้กินครั้งเดียวนะคะ ทุกคนเราเก็บสะสมมาตลอดเลยเพราะว่าเราอยากลองเอาไปขายดูนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะได้เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ถ้าเผื่อใครอยากลองเอาขวดไปขายในเกาหลีดูนะคะ ก็ลองทำได้นะคะ ทุกคนแต่ว่า จะต้องไปแค่วันจันทร์เท่านั้นนะคะ ในในเวลาทำการก็คือเก้าโมง สิบโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ก็อ่าพอหลังจากที่อ่าคุณคุณป้าเขาคำนวณให้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอากระดาษมาให้เรา เอาไปยื่นที่ตรงเคาน์เตอร์ เขาก็จะบอกว่าไปหยิบเอาของมาได้เลยค่ะ เราก็ถามเขาว่าทั้งหมดเท่าไหร่คะ จะได้หยิบของถูก เขาก็บอกว่าอ่าสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบวอน อ่าใช่สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบวอนค่ะ เราก็เอาโอเคค่ะ แล้วก็รีบไปหยิบตะกร้า แล้วก็ไปเอาของมานะคะ ก็คือได้ของมามาอย่างเมื่อตะกี้ นี่นะคะทุกคน ก็คือเขาจะไม่ให้เป็นเงินสดมานะคะ ก็คือคือเหมือนให้เราเอาขวดไปแลกกับของของใช้ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีที่เราชี้ให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ ว่าหักอะไรไปบ้าง ก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรานะคะ ในการไปขายขวดครั้งแรกละกันเนาะ เพราะว่าปกติจะขายแต่จะเอาไปขายแต่ใน อ่าพยอนอึจอมน่ะ ในมินิมาร์ท อืม จะเอาไปขายแต่ในมินิมาร์ทนะคะ ก็ พอครั้งนี้เอาไปขายใน บาทใหญ่ ก็ทำให้รู้ว่าเออขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมคนเกาหลีถึงไม่เอาไปขายกันจะก็จะจะมีก็แต่อาจาชีนะคะ ต่อไปก็ถ้าเรากินเราก็จะเก็บใส่ถุงไว้เหมือนเดิม ไม่ขนออกมาเก็บสะสมแล้วก็เอาไปขายอีกแล้วนะคะ เพราะว่ายุ่งยากมากแล้วก็มันธรรมดาด้วยเราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ก็แฟนก็พักเที่ยงก็เลยมารับแล้วก็ขนของไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกเขาว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ของพวกเราสองคนละกันเนาะที่ได้ทำอะไรแบบแปลกใหม่ในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีให้กันได้รับฟังเนาะว่าการอยู่เกาหลีเป็นยังไงทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสนุกในอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เราไม่เคยเจอแล้วกันเนาะโอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็เราขอฝากช่องของเรากับแฟนคนกัมพูชาด้วยนะคะ พี่ๆอ่าเราทำช่องแยกกันนะคะ อย่างช่องอีน้องคำเบ้า in Korea เราก็จะทำเกี่ยวกับการให้ความรู้ แล้วก็อ่าเกี่ยวกับการมาทำงานที่เกาหลี หรือว่าแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเจอมาที่ที่ทำงานที่นี่แล้วกันเนาะส่วนส่วนอ่าเพจส่วนส่วนช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องเสน่หากุลไทยกุลคแมก็จะเป็นอีก part หนึ่งก็คือการใช้ชีวิตของเรากับแฟนคนกัมพูชานะคะ ที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้ ที่คนนึงพูดไทยไม่ได้ คนนึงพูดภาษาเขมรไม่ได้ ก็ต้องใช้ภาษาเกาหลีในการสื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามสำหรับเราก็สนุกดีนะคะ ทุกคนเปิดประสบการณ์ใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ